นี่อะไรเอ่ย
เออ
แมงอะไรครับออกัสออกัสไปเจอนะออกัสเอาหนังสือมาเองเลย
นี่นี่
นี่เหรอ มันคืออะไรครับ
ว้าว ไม่รู้แล้ว
เหาไม้ขรุขระ
เขาไหมครูคะ
เออใช่เลยเนี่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 ย เพื่อนเพื่อนดูนะ มันคือเหาไม้ขรุขระ แล้วมันมาทำอะไรเนี่ย นะแก๊สมันมาทำอะไรครับ
มันอยู่ มันอยู่ในหัวแม่เลยมันหมุน
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ยแก๊ส เหาไม้ขรุขระครับ
เอาไว้ครูขา
ออกัสจำได้นะออกัสเอาหนังสือมากางเองเลย
น้อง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 
เนี่ยครับ มันไม่ได้อยู่บนหัวแม่นะลูกนะ
ได้แล้ว